กันกมลน้อยมนตรี
มาค่ะ
เด็กหญิงน้ำฝนอาจวง
มาค่ะ
เด็กหญิงอรสารักระเบียบ
มาค่ะ
เด็กหญิงชนทิชาอาจวง
มาค่ะ
เด็กหญิงกาญจนาพรบุญสวัสดิ์
มาค่ะ
เด็กชายรัชภูมิจันแท่น
ภูมิไม่มาค่ะ เห็นไม่มาหลายวันแล้วค่ะ
รัชภูมิไปไหน ไม่มาโรงเรียนเลยเหรอคะ
ค่ะ
นานกี่วันแล้วลูก
หลายวันแล้วค่ะ หลายวันแล้วค่ะ
หลายวันแล้ว
แอปแอปรู้ไหมว่าบ้านคุณอยู่แถวไหนอะ
เราผ่านอยู่ทำไมหรอ
เราว่าเราจะไปหาภูมิอะภูมิไม่มาโรงเรียนหลายวันแล้ว นี่เราอยากรู้อะว่าทำไมภูมิไม่มาโรงเรียนหลายวันแล้วเราต้องทำไงดีอะอืมเราเคยได้ยินครูพูดถึงโครงการหนึ่งชื่อโครงการตามเพื่อนกลับมาเรียน อะไรงั้นเรามาประชุมสภานักเรียนกันไหมอืมก็ดีนะจะเรียกทุกคนมาประชุมกันภูมิ
ภูมิอยู่ไหม
ภูมิ ภูมิอยู่ไหม
สวัสดีครับ
ภูมิที่บ้านมีปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่เห็นไปโรงเรียน
ใหม่ตามันรับไม่ได้ ทำมองทำไม่ค่อยเห็นตอนเนี้ย ต้องใส่แว่นดำตลอดไม่ค่อยมอง ไฟจะเข้าตาตาไปรับไม่ได้ไปโรงเรียนนะ ที่หาไปทุกวันเนี่ยถึงตาไว้ไม่ได้ ตาเดินทางไปไม่รับไม่ได้
ใช่ไหม มีปัญหาเรื่องการเดินทางใช่ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนเช้าเราแวะรับ
เราไปกับเธอได้ใช่ไหม
ได้ เดี๋ยวเราแวะรับไม่ต้องห่วง
ฝากภูมิไปโรงเรียนนะเดี๋ยว ตาก็อยากไปทุกวันเนี่ยเดี๋ยวจะเรียนไม่ทันเพื่อนไม่ได้ขาดในโรงเรียนนะ
แต่พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะภูมิ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามารับ
บ๊ายบาย
ภูมิเสร็จหรือยังภูมิ
พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบ้านมาบเหลาชะโอนขอขอบคุณค่ะ T S C Zero Dropout บ๊ายบาย